잠시 안내 말씀드리겠 습니 다.
สวัสดีครับผม
청량산 캠핑장의 휴실 시간은 오전 열한 시까 지입니 다.
มานึกเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับเนาะระหว่างการเดินทางนะครับผม
열 한 시. 이후 에는 시간 추가 료가 부과되오니 이 점 양지하 셔
รถบัสนึกกระจอดญี่ปุ่นนะครับเนาะ
바랍니다.
บรรยากาศตอนนี้เป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับผม
안녕하십니까? 청량산 캠핑장을 찾아주 신 고객 님께
ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
말씀을 드립니다. 휴실 과 관련 하여
ตอนนี้ดอกไม้กำลัง
잠시 안내 말씀드 리겠습 니 다.
เปลี่ยนสีนะครับผม
청량산 캠핑장의 휴실 시 간 은 오전 열한 시 까지 입니다.
จากสีเขียวกลายเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับบางต้นก็จะเป็นสีแดง
열한 시. 이후에 는 시간 추가료가 부 과되오니 이 점 양지 하셔 주 시기 바랍니 다.
นะครับ บางต้นก็เป็นสีเหลืองนะครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามคักอีหลีครับผม อ่าบ่าวนึกขี่รถมาผ่านพอดีครับพาแวะเบิ้งนะครับเนาะแรงงานไทยในต่างแดนนะครับ การเดินทาง
휴실과 관련 하여 잠시 안내 말 씀드리겠습니다.
ของบ่าวนึกนะครับ มาเจอวิวสวยๆในในหุบเขานะครับ
청 량산 캠 핑장의 휴 실 시간은 오전 열한 시까지입니다. 열 한 시.
ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีนะครับผม
이후 에는 시 간 추가료가 부과되오 니 이 점 양지하셔 주시기 바 랍니다.
นี่สีแดง สีเขียวสีเหลืองนะครับ ที่กำลังหล่นก็มีนะครับผมกำลังหล่นคือ อีกสักหน่อยก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
안녕하 십니 까? 캠핑장을 찾아주신 고객 님께 감사의 말씀을 드립니다.
พอเขาเปลี่ยนสีปุ๊บแล้วเขาก็จะร่วงนะครับเป็น
휴 실과 관련하여
เหลือแต่กิ่งก้านนะครับ
잠 시 안내 말 씀드리겠습니다.
เห็นไหมครับ
청량산 캠 핑 장의 휴 실 시간 은 오전 열한 시까지입 니다.
บางต้นก็เป็นสีเหลืองนะครับ บางต้นก็เป็นสีแดงนะครับผมบรรยากาศ
열한 시. 이 후에는 시간 추가료가 부과되 오니 이 점 양지하셔 주시 기 바랍 니다.
สวยงามครับพี่น้อง สีแดงหมดต้นเลยนะครับ บรรยากาศสวยๆมาฝากครับผม
안녕 하십니 까?
อ่ามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับผม
고객 님 께 감사의 말씀
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เบื้องบรรยากาศสวยๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสีแดงหมดเลยนะครับผม บางต้นก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับผม งามคักอีหลีครับพี่น้องบรรยากาศดีแห้งนะครับ บ่าวหนึ่งได้มีโอกาสเดินทางมาพอพอดีครับผม เห็นข้างทางบรรยากาศสวยๆก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศ อ่าตอนนี้ก็มีแดดแต่ว่าอากาศตอนนี้ติด ติดลบนะครับติดลบ ตอนนี้นะครับ ลบหนึ่งนะครับผม บรรยากาศแดดแต่ว่ายังติดลบแล้วนะครับ บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ ภูเขาที่อยู่ไกลนะครับ ครับวิวของภูเขานะครับ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในหุบเขาครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นลานจอดรถ สาธารณะนะครับผมก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ห้องน้ำฟรีนะครับเด้อที่เกาหลีนะครับเป็นห้องน้ำฟรีนะครับติดแอร์ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีนะครับเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม สวยงามครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้นะครับผม เบิ่งแล้วถ้าว่าสวยว่างามกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผม บรรยากาศดีๆ สวยงามครับพี่น้อง ต้นไม้นะครับ เปลี่ยนสี ต้นนี้ก็จะเป็นแดงอมเหลืองนะครับ แดงอมเหลืองต้นนี้ยังเขียวอยู่นะครับกำลังเริ่มแดงนะครับ แต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างต้นนี้ก็แดงแดงหมดทั้งต้นแล้วนะครับ นี่คือมันเปลี่ยนสีแล้วต่อไปก็จะเป็นร่วงนะครับช่วงของอ่า กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าอ่าสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเพื่อนคือต้นสนนะครับ ต้นสนคือ อ่าจะไม่มีการเปลี่ยนสีของใบนะครับผม จะเป็นสีเขียวแบบนี้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหิมะตก หรือหน้าฝนฤดูร้อนก็ช่างนะครับ ต้นสนจะไม่เหมือนใครนะครับต้นสนนี่เพิ่นจะบ่เปลี่ยนสีนะครับ เออจะยังคงอยู่สภาพเดิมนะครับผมนี่คือต้นสนนะครับ แต่ว่าต้นอื่นๆนะครับอย่างเช่นต้นซากุระ จะเปลี่ยนสีนะครับ จากสีเขียว เป็นสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วแต่สายพันธุ์ของแต่ละต้นนะครับ เบิ่งบรรยากาศสวยๆพี่น้อง ต้นไม้เปลี่ยนสีนะครับผม อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ก็แดงเต็มต้นเลยนะครับ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งบรรยากาศของต้นไม้เปลี่ยนสีนะครับ ฤดูหนาวกำลังจะมาเยือนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง นะครับสวยงามครับพี่น้องเอ้ย เป็นเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวบานหนึ่งออกมาทางนี้มั้ง นี่นะครับ เปลี่ยนสี นี่นะครับต้นสนยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ บ่เปลี่ยนครับต้นสนไม่เปลี่ยนนะครับไม่ร่วงไม่เปลี่ยน นะครับแต่ต้น อ่าสายพันธุ์อื่นจะเปลี่ยนนะครับ เพิ่งบรรยากาศพี่น้อง เออพุ่นน่ะ ต้นไม้เพิ่นเปลี่ยนสี นะครับต้นต้นนี้ก็กำลัง อ่าแดงแดงมั่งเขียวมั่งเหลืองมั่งนะครับ แต่ก็จะเป็นแดงนะครับเหมือนกันนะครับสายพันธุ์เดียวกันกับต้นนี้นะครับ กำลังนะครับกำลัง บรรยากาศกำลัง สวยงามเลยพี่น้อง นี่เป็นลานจอดรถอเนก สาธารณะนะครับผม อ่าเป็นที่ออกกำลังกาย เป็นที่เดินเล่นนะครับ อยู่เป็นชุมชนน้อยๆอยู่ในหุบเขานะครับผม บ่าวนึกก็สิเดินทางต่ออยู่ครับ เดินทางไปอีกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ เข้าไปในหุบเขาข้างหน้าโน่นนะครับ ตามถนนครับผม พอวิวบรรยากาศสวยๆกลางทางเลยเอามาฝากพี่ฝากน้องครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ ทุก การติดตามการกดหัวใจนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ